สวัสดีครับพี่น้อง
เอาวันคนละอันบ่ คนละกล้องบ่
กล้องเด้
โอ้ย กล้องแม่เจ้าว่านี่
อยู่กับบ่าวอรรถคือเก่าครับมื้อนี้
ว่าลูกอัดเราไว้
เอา มา มา มา
เอา
บ่าวอรรถเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
คนโก้กำลังสิเตรียมการมัดครับ มัด
โอ้ย
หมูย่าง
ลวดเนี่ย
หมูหันครับ
โอ้ย มันยังอีกหลาย
ทำการมัด
นี่
เออ เข้าใจอยู่
มัดแล้วก็สิหันกันครับ
แม่นอยากมัด
ทางเขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
สูตรเด็ด
มาทานโดนๆ เนาะ ตัวนี้บ่ได้ดอก มัดรอบเดียวว่ะ
หมูย่าง
มัดกลางอีกเด้นี่
หนังกรอบ
หลายอยู่
สูตรเด็ด
มัดนี่ก่อนเนาะ
มัด
มัดนี่พอดี
ก่อน เออ
มาตัดให้พอดีนะหม่องนี้
เออ ตัดนี่พอดี บ่ต้องมัดหลาย ตัวนี้
บ่แม่น เพราะว่าลวดเฮากำจัดแน่หน่อยนะ
โอ้ เขาว่า โอ้ย คือออกมา
ทานสิหมดก่อนเด้นั่น
มีม้วนเดียวดิลุง
โอ้ย ทงนะลวด
หนังมันขาดอยู่แล้วแม่
โอ้ มันสิขาดหม่องใด
โอ้ เหลืองห่วยครับ
ได้ยินบ่
ฮู้ว่ามันขาดเพราะหยัง เพราะว่าเราไปเอามีด
เป็นตากินนะครับ
บ่แม่น บ่เกี่ยวกับ
มื้อย่างก็ได้ที่แล้ว
เจ้าฟังว่าหั่นนะ ถ้าบ่สูงเหยียบกูเลย
หมูกี้
เจ้า
ไอ้หมูขาวบ่คือกัน
บ่ฮอดพุ่นดอก นี่
เพราะว่าหนัง
หมูเจ้า
หนังหมูขาวนี่
เริ่มสิได้ที่จึงแน่แล้ว
เจ้า
หมูกี้
เดี๋ยวหน่อยมื้อวานนี่ว่ะ เออ กล้าเหยียบคอเขาด้วย
หมูกี้มันสิเป็นมัน
เออ
ไอ้ เดี๋ยวหน่อยมื้อวานมาเหยียบคอข่อยว่ะ เฮ้ย ถืกตีนเด้อ
บ่ทันดอก เขาเจ้าอยู่ข้างหลังเจ้า
อยู่บ้านพวกเจ้ามีบ่แบบนี้
บอกเจ้าดอก อ้าวนะ
ไอ้ไปเอาถ่านมาใส่อีกเนี่ยนะ ถ่านเนี่ย ข่อยสิเริ่มเฮ็ดหนังเลยนี่
ลงอีก
ลุง เอาลุงมา
เออ แม่น
บักนี่บักพ่น
ไม่อยาก
เออ
แม่นบ่
ได้ที่แล้ว
แม่น
เออ
เออ
โอ้ย บ่ได้จำดอก
อยู่บ้านเจ้ามีบ่แบบนี้
เจ้ามีบ่แบบนี้
เออ
บ้านข่อย
บ้านข่อยมีหลาย เออ
กูน้องกู
ไปใส่เหล็กมือหนึ่งน่ะ
เดี๋ยวจะคนล่ะ
เออ ยังหลาย
ปิดแผ่นเลย
18 นาฬิกา มึงจัง
เดี๋ยวพี่ มันบ่ค่อยน้องเลย กูบ่
เนี่ย คือบ่ได้ขวดใหญ่
สองขวด
เอา เออ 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 มันน้องกัน มันจะสิกิน
เออ ลุงน้องอีก
เออ มันน้อง
18 นาฬิกาจังสิเบิดบ่ละ
เออ 18 นาฬิกา เดี๋ยวนี้ข่อยเป็นอ้ายอยู่
บ่
เป็นหมู่อยู่ตอนนี้
มึงเป็นลูกน้องอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
มึงจังสิเป็นทำไม
เออ
แกล้งบ่ เอาแกล้งบ่
บ่แกล้ง
โอ้ย แกล้งเบิดหลาย
เออ แต่ผมว่ามันมีเนื้ออยู่ เนื้ออยู่บ่หลาย กระดูกเนื้อหน่อยๆ นึง อันที่ไปย่างน่ะแม่
แต่
ว่าไอ้ซื้อทางทางกูนี่เด้ ก็เข้าใจ ซื้อทางทางเขาบ่ได้มา
ตั้ง
กูอยู่นี่สามมื้อ กูบ่แม่นบายบายจักเทื่อ
ปล่อยเรานอนรถ
ตั้งไว้บ่เนาะบัดนี้
มันสิมาตั้งบุญคุณ
เอามันมาสิขี่รถอะไรมันก็ตกรถตาย
มึงสิดันไปใส่อย่างนี้มันพี่
โอ้ย ล้างหน้าก่อน
บ่ เพิ่นสิมา
ไปแล้ว
ไปส่งมัน ล้างหน้ามันก่อน
ไปเดี๋ยว
ไปล้างหน้า
ล้างหน้าก่อน
เอาแล้วมาล้างหน้าก่อน
กรอบเป็นกรอบหมูน่ะ เทียบกันเลย
บอกแล้ว บอกกรอบอะ บอกกรอบ
ไอ้ เสียความ
เจ้าบ่เชื่อข่อยว่า